เชิญ
นี่เลยนี่เลยนี่เลยข้างหน้าเลย
นี่เลยค่ะนี่เลย
มือจับไมค์ไฟส่องหน้า
อาจารย์เอาเรื่องอะไรคะ
นะ
เอาเรื่องอะไรดีอะ
เราก็อยากรู้ว่า
เรื่องที่ทำให้เรา
ทำไม ทำไมเราสองล้านสามล้านได้ทุกปี
สวัสดี สวัสดีค่ะก็สำหรับการทำงานในปีที่แล้วนะคะก็ต้องอย่างแรกนะคะก็ขอขอบคุณนะคะอาจารย์สาขอบคุณเฮียแขกนะคะขอบคุณสำนักงานแหลมฉบังนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่ยังคอยเป็นกำลังใจให้นะคะในการทำงานนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็ขอบคุณหน่วยของเจี๊ยบนะคะคือหน่วยทรัพย์สุวรรณยี่สิบแปดนะคะ ก็ยังตั้งธงเหมือนเดิมนะคะตั้งธงการดูแลด้วยความรักความเข้าใจกันนะคะแต่ว่าปีที่แล้วอะค่ะ ขอบคุณตุ๋ยเพื่อนรักนะคะที่แบบว่า จริงๆต้องขอบคุณตุ๋ยจริงๆเพราะบางทีแบบว่าไม่พอใจอะไรก็โทรไปหาดีใจก็โทรไปหาเสียใจก็โทรไปหาตุ๋ยนะคะแต่ว่าปีที่แล้วนะคะสิ่งที่คิดว่าตัวเองทำได้ดีนะคะก็คือเรื่องการบริหารทีมนะคะก็ หนึ่งนะคะก็คือเรื่องของคนนะคะจากที่เราแบบว่าเคยไม่เข้าใจเรื่องหลายๆอย่างของของเรื่องคนนะคะก็มีการเดี๋ยวไม่สวย <laughs> ก็มีการปรับเรื่องของการเข้าใจคนในทีมงานมากขึ้นนะคะ เอ่อ ปรับหลายๆอย่างเรื่องคนสิ่งที่เราแบบอาจมีความเข้าใจไม่เข้าใจในตัวเขานะคะก็พยายามปรับทั้งตัวเองนะคะเพราะว่าถ้าเราเอาเราเป็นจุดศูนย์กลางก็จะไม่สามารถทำงานได้ประสบความสำเร็จนะคะอย่างแรกนะคะเรื่องที่สองนะคะก็คือเป็นเรื่องในส่วนของการพัฒนานะคะก็มีส่วนเรื่องของการพัฒนาทีมนะคะปีที่แล้วเราโดนในส่วนของเรื่องถ้ามาต้นปีเราโดนเรื่องสถานการณ์ตอนเหมือนต้นปีปีนี้เลยค่ะหนักมากที่ไม่สามารถออกไปทำงานได้นะคะแต่เราก็สามารถพลิกเกมได้โดยการหนึ่งนะคะก็คือการพัฒนาเรื่องออนไลน์มีการสอนแบบประกันออนไลน์มีการสอนวิธีการทำงานแบบออนไลน์นะคะโดยที่ให้พี่ๆที่ประสบความสำเร็จนะคะมาเล่าวิธีการประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนเรื่องที่สามนะคะที่เราทำแล้วคิดว่ามันเห็นผลชัดเจนที่สุดนะคะก็คือเรื่องการติดเชื้อนะคะการติดเชื้อของเรานะคะก็คือ เวลาเราจะสอนใครอะค่ะเวลาเราจะสอนใครบอกคนนั้นบอกคนนี้ให้ทำเธอไปทำสิเธอไปทำสินะคะเชื่อเชื่อว่า เขาไปทำได้แต่เขาไม่รู้วิธีการทำและอาจจะทำด้วยความ แข็งใจว่าเฮ้ยมันจะสำเร็จจริงเหรอนะคะแต่สิ่งที่เจี๊ยบทำก็คือเรานะคะในฐานะแม่ทัพ ของทีมนะคะเราทำเป็นตัวอย่างว่าเราทำงานยังไงแล้วสำเร็จยังไงถ่ายทอดให้เขาทำเป็นขั้นเป็นตอนนะคะอย่างปีที่แล้วก็จะ ทำงานในสไตล์เริ่มทำงานในสไตล์ของพี่ก๊อกนะคะซึ่งจริงๆอ่ะก็คาด ทำไปด้วยความสงสัยว่าจริงๆมันจะสำเร็จหรือเปล่านะคะ แต่พี่ก๊อฟเขาสอนว่าเป็นการทำงานแบบเป็น เอ็ม ดี อาร์ ที แบบยั่งยืนนะคะ ก็คือการทำ activity ให้เยอะนะคะ การทำกิจกรรมให้เยอะนะคะ ออกไปทำออกไปทำงานด้วยความสุข และทุกๆครั้งที่ออกไปทำต้องออกไปทำด้วยความดีนะคะ ถ้าเราออกไปทำอย่างนี้ค่ะ เราจะแบบเวลาเราไปขายได้หรือขายไม่ได้ เราก็จะไม่แบบ เราก็จะไม่รู้สึกว่าเราหมดไฟในการทำงาน แต่ถ้าทุกวันที่เราออกไปอะค่ะ แล้วเราออกไปคิดว่าเราต้องขายได้ขายได้อะเวลาเราขายไม่ได้ปุ๊บ เราจะไม่มีความสุข สอนน้องเหมือนกันว่าทุกครั้งที่ออกไปไม่ใช่คิดว่าเรา ถ้าใครเห็นในเฟซเยอะนะคะ จะจะพิมพ์ว่าเราออกไปสร้างความดี ออกไปสร้างสิ่งที่ดี วันนี้เราได้กลับไปถึงบ้านปุ๊บ เราต้องคิดว่าเราได้สิ่งดีๆอะไรในวันนี้บ้าง เราออกไปทำประโยชน์อะไรกับสังคมบ้างวันนี้ เรามีความสุขอะไรกับวันนั้นที่เราได้ออกไปทำนะคะ เจ๊จะไม่ถามว่าเฮ้ยวันนี้ขายได้เท่าไหร่ วันนี้เป็นยังไง เจ๊จะไม่ถามอย่างนั้นนะคะ แล้วก็การติดเชื้ออย่างที่สองนะคะ เผอิญโชคดีมากนะคะ เขาบอกว่าเวลาทำอะไรต้องมีโมเดล โมเดลของหน่วย ตอนนี้เจ๊มีโมเดลของหน่วยนะคะ ก็ถ้าเห็นได้ชัดก็คือเป็นน้องแอมนะคะ เป็นน้อง เป็นน้องแอมนะคะ ซึ่งเป็นโมเดลของหน่วย ตอนนี้ก็อย่างหน่วยเราก็จะเรียกว่าแม่แม่เขาก็จะเรียกแม่กันตามหมด พอเราเป็นแม่คนปุ๊บอะค่ะ สิ่งที่เป็นแม่คนทำอะนะคะ ก็คือการเสียสละ แล้วก็การอยากเห็นลูกได้ในสิ่งที่ดีที่สุด แล้วเราก็จะไม่คิดว่าเวลาเราทำแล้วเราได้เราได้อะไร แต่ลูกเราจะได้อะไร ผลประโยชน์เขาจะไปยังไงให้เขาโตขึ้นและดีขึ้นนะคะ น้องแอมก็เป็นโมเดลนะคะ เรียกแม่แล้วก็เผอิญน้องก็เชื่อฟังทำตามในสิ่งที่เราปูพื้นให้นะคะ แล้วออกไปทำตามเป้าหมายที่เราออกไปทำตามเป้าหมายของเขาของเราของทีมร่วมกันนะคะ ก็เลยออกมาเป็นโมเดล ซึ่งคนอื่นก็พยายามตามก๊อปปี้นะคะ ก็ทำสามส่วนก็คือเรื่องคนเรื่องพัฒนาแล้วก็เรื่องการติดเชื้อนะคะ แต่พอทำสามอย่างปุ๊บนะคะ ปีที่แล้วนะคะ เจี๊ยบก็เริ่มปูพื้นฐานนะคะ เอ่อ ปูพื้นฐานในส่วนของเรื่องสองส่วนนะคะ ก็คือทำสามไตรมาสสุดท้าย เพราะว่าเราทำ เอ็ม ดี อาร์ ที สำเร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยอดของหน่วยก็มาโอเคแล้วนะคะ คือทำอีกสองส่วนก็คือเรื่องปูพื้นฐานในส่วนของเรื่องเตรียม เอ่อ เตรียมทัพผู้บริหารนะคะ ก็ตั้งเป้าไว้อยู่ที่ห้าคนนะคะ ก็เริ่มเตรียมคนไว้ห้าคนอาจจะเป็นคนจะเป็นใครบ้าง แต่เราไม่ได้บอกชี้ว่าคนนี้เป็นได้คนนี้เป็นได้นะคะ เรามีกฎเกณฑ์ในการพิจารณาว่าแต่ละคนใครจะอยู่ในกลุ่มผู้บริหารบ้างนะคะ แล้วเราก็มียอดขุนพลเป็น ห้า เอ็ม ดี อาร์ ที นะคะ ห้า เอ็ม ดี อาร์ ที ที่เราโฟกัสว่า คือถ้าสมมติว่า ห้า คนนี้ทำสำเร็จได้อะค่ะ เขาก็จะมาปูพื้นฐานให้น้องๆที่เหลือ กลุ่มผู้บริหารเหมือนกัน เขาต้องเตรียมขึ้นผู้บริหารแล้วก็ดูแลถ่ายทอดในสิ่งที่เราถ่ายทอดให้กลุ่มน้องเขาเหมือนกัน ก็จะกลายเป็นออกออกมาเป็นวัฒนธรรมขององค์กร องค์กรของเราก็จะเจริญก็จะเจริญเติบโตแบบยั่งยืนค่ะนะคะ ก็อันนี้นะคะก็ขอ สุดท้ายนะคะ ขอขอบคุณนะคะ อาจารย์สองท่านนะคะ ก็คืออาจารย์มนชัยรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็พี่ก๊อฟประดิษฐ์วันนี้นะคะ วันนี้ฝากทุกคนว่าพลาดไม่ได้จริงๆ ถ้าทุกคนอยากทำงานแบบมีความสุขนะคะ แล้วก็อยู่ได้แบบยั่งยืนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเจี๊ยบนะคะ อันนี้คือที่อยากให้ได้ฟังก็คือต้องบอกก่อนนะคะ เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องเอ้ยกฎเกณฑ์การขึ้นหน่วยหรืออะไรนะคะ วันที่เราจะต้องมีการโปรโมทน้อง พี เอ ยู เอ็ม ขึ้นหน่วย ในฐานะผู้ประสานงานเนาะ คนดูแลพื้นที่เราก็ต้องยิงตรงไปถึง พี เอ ยู เอ็ม ทุกคน คำตอบที่ได้จากน้อง พี เอ ยู เอ็ม ของเจี๊ยบนะ เขาไม่ได้แบบมามาว่าเฮ้ยกฎเกณฑ์หัวหน้าหน่วยยากไป เขาบอกว่าเขาบอกอาจารย์ว่าอาจารย์คะ ทีมหนูอะมีการคุยกันแล้ว จะต้องขึ้นหน่วยด้วย สี่หกห้า ตอนแรกเราบอกอุ๊ยขาดตัวเลขอยู่ไม่เยอะเลยนะ จะถึงแล้วสามแสนบอกขาดเยอะค่ะ อาจารย์ขาดเยอะค่ะ ถามว่าเฮ้ยเยอะตรงไหนเราก็เฮ้ยลุงเช็คชีตผิดหรือเปล่า เขาบอกว่าไม่ค่ะ หนูว่ามีการคุยกันในเรื่องทีมงาน หนูว่าตกลงกันไว้ว่าจะต้องสี่หกห้าต้องมีทีมงานหกคน นั่นคือสิ่งที่เราได้รับกลับมาจากเป็นสิ่งที่น้องในทีมเจี๊ยบพูด งั้นตอนนี้ที่เจี๊ยบก็บอกว่าเขาเนี่ยมีการสร้างโมเดลหน่วยของตัวเองขึ้นมานะคะ แล้วก็ใช้ตัวแทนของเขาเนี่ยเป็นศูนย์กลางในเรื่องของการทำงาน ไม่ได้ทำงานโดยใจพี่อยากจะเป็นอย่างโน้นใจพี่อย่างนี้ แต่เอาน้องเป็นศูนย์กลาง เอานี้เอาความต้องการเอาเป้าหมายของตัวแทนเนี่ยเป็นหลักในการที่จะขับเคลื่อนของตัวแทนเนี่ย อันนี้ภาพนี้คือการที่เปลี่ยนแปลงที่ในฐานะที่เราเป็นผู้ประสานงานในพื้นที่เราจะเห็นเลยว่าเจี๊ยบจะมีการเปลี่ยนแปลงในข้อนี้นะคะ แล้วก็ได้รับการยอมรับจากทีมงาน เมื่อก่อนก็จะมีคนบ่นโน่นนี่นั่นนะคะ แต่ตอนนี้เจี๊ยบเขาไม่ค่อยสเปะสปะเท่าไหร่นะ เขาจะมี <laughs> จะมีการเดินทางไปในลู่วิ่งในถนนอะไรเนี่ย
ชมชมชม
คือการที่เราเป็นหน่วยมา สองสาม ปีเนี่ยมันจะบอกว่าจากปีแรกมันแบบว่ามันไม่ไปไม่ถูกนะ ไม่รู้จะไปทางซ้ายหรือทางขวาดีเนี่ย มันก็จะบริหารแบบสเปะสปะไป นั้นพอคุณเริ่มเอาประสบการณ์ของคุณที่ผ่านมาในปีหนึ่งปีสองเนี่ยมาตั้งเป็นโมเดลหน่วย ตั้งเป็นพิมพ์เขียวหน่วย แล้วก็ชัดเจนกับตัวเองกับทีมงานเนี่ย เวลาหน่วยมันจะพัฒนาไปเนี่ยมันจะก้าวกระโดดนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ควรจะก๊อปปี้และลอกเลียนแบบเนาะ ก็ปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้คือเราสัมผัสได้โดยตรงนะคะ และไม่มีการตะกิดตะขวงใจจากสิ่งที่เราคุยกันตั้งแต่เช้ามาว่า เฮ้ย ทำไมต้องอย่างโน้นอย่างนี้กฎเกณฑ์ยากไปหรือเปล่า อันนี้คือมาจากสิ่งที่เขาพูดกับกับคุยกันในทีมงานเองแล้วทีมงานก็ยอมรับด้วยในข้อนี้นะคะ ก็